นี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ยังจะเดินก้าวไป ไม่เกรงกลัวอะไร แรงปะทะแค่ไหน หัวใจก็ยังมั่นคง ต้นเหตุความวุ่นวายคนที่คอยคิดร้าย คนที่ยอมแพ้พ่าย ถอดใจอ่อนแอล้มลง มันคงไว้เชื่อในศรัทธาเอาชนะได้ด้วยความดีโลกใบนี้มีแรงศรัทธาให้คนเราจะตามหาความดี ที่คนทั้งโลกสรรเสริญความเลวนั้นก็ต้องเผชิญโอ้ นี่กรรมที่ตามมา ทำดี ฝากไว้ให้โลกศรัทธาเป็นคนเล็กๆที่แสนสูงค่า ทำดีก็ต้องได้ ดี
เออ คุณดินแดงคะ <laughs>
มวยครับ
เออ แก้วตาก็ขอโทษนะคะที่มาช้าไปหน่อยอะค่ะ คือว่า อืม เออเออ สวัสดีพี่เขาสิจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
โอเคครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ฝรั่งนะเนี่ย
ไม่ใช่ฝรั่งครับ ยามโล
ฮะ
ชื่อยามโลครับ
โอเค แยมโล
พี่แก้วตาครับเขาเป็นอะไรกับพี่
จ๊ะ
ดูไม่น่าไว้ใจเลย
เออ
นี่ไอ้หนู
พี่แก้วตาครับหิวแล้วครับสั่งอะไรกินกันครับ
อ๋ออ๋อ จ้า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  แป๊บนึงนะ
น้องครับ สั่งอาหารหน่อยครับ
พี่แก้วตาครับ ผมปวดอึ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่พาไป
ไม่เป็นไรครับผมไปเองได้ผมโตแล้ว
ก็ดีครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
อืมจ้า เออนี่ยามโลจ๊ะเอ่อดูแลตัวเองดีๆนะแล้วก็รีบกลับมาด้วยล่ะ
ครับผม
<laughs> จ้ะ
หมวดครับ
ค่ะ
ที่ผมชวนหมวดมาทานข้าววันนี้ ผมมีเหตุผลนะครับ
เอ่อ คือ เหเหตุผลอะไรเหรอคะ
ก็ หมวดว่าการที่ต้องอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย มัน มัน มันเหงาไหมครับ
เออ ก็ ก็มันก็
ต้องเช็ดมือให้แห้ง
หมวดครับ
ค่ะ
หมวดอาจเห็นว่าผมเป็นคนเจ้าชู้นะครับ เป็นคนล่องลอยไปวันๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผม ผมอยากจะถามกับหมวดว่า
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
คุณครับเกิดอะไรขึ้นครับ
มีคนจับเด็กอ้อมไปทางหลังห้องน้ำอะค่ะ
ห้องน้ำเหรอ
ยามโล
เจอไหมคะคุณดินแดน
ไม่เจอเลยครับผมหาทั่วบริเวณร้านแล้วนะครับแต่ก็ไม่เจอเลยครับ
แก้วตาก็หาในร้านก็หาไม่เจอเหมือนกันค่ะ ทำไงดีอะคะ โอ๊ยแยมโล
โล ยามโลลูกแม่
ดูจากการก่อเหตุเนี่ย ไม่น่าใช่การลักพาตัวนะครับ ดูเหมือนคนร้ายเนี่ย ตั้งใจจะจับลูกคุณโดยเฉพาะ
คุณรู้ได้ยังไง มันอาจจะเป็นพวกแก๊งขอทานก็ได้
เพราะการเสี่ยงไปจับเด็กในร้านอาหารเนี่ย ทางทางที่ร้านอาหารก็มีเด็กอยู่หลายคน ทำไมต้องเป็นลูกคุณด้วยล่ะครับ
แต่เราก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลยนะ
ขอโทษนะครับ ผมอยากทราบว่าคุณทำธุรกิจอะไร
ก็โรงงานอาหารสัตว์อะ
อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ
อยู่ต่างจังหวัด
แล้วธุรกิจของคุณ
นี่คุณลูกผมโดนลักพาตัวนะคุณมาชวนผมคุยเรื่องธุรกิจอะไรของคุณเนี่ยบ้าหรือเปล่า
ผมแค่อยากทราบว่า ธุรกิจของคุณเป็นยังไง แล้วคุณมีความขัดแย้งกับใครหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
นี่ เอาเป็นว่าพวกคุณน่ะ ทำให้ลูกฉันหายไป ฉันขัดแย้งกับพวกคุณนั่นแหละพอใจไหม ถ้าพวกคุณตามตัวแยมโลไม่เจอนะ ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แดน เจอไหมวะ
ไม่เจอ ฉันถามคนที่อพาร์ตเมนต์หลังร้านอาหาร เขาบอกว่า เห็นชายใส่หมวกสวมแจ็คเก็ต อุ้มเด็กขึ้นรถกระบะไป
แล้วสินประสานกับเจ้าหน้าที่ให้สกัดจับแล้วก็แยกกันตรวจดูแล้วใช่ไหมวะ
ใช่
คุณลุงเป็นใครอ่ะคุณลุงจะทำอะไรผมครับ
กินซะ
อะไรอ่ะผมไม่กิน
กินเข้าไป
ผมไม่กิน
กินซะ
ผมไม่กิน
แต่ต้องกินกินเข้าไป
ไม่กิน
จากข้อมูลที่ถามชาวบ้านมาเนี่ยเขาบอกว่ากระบะต้องสงสัยน่าจะผ่านมาแถวเนี้ย
ความเลวนั้นก็ต้องเผชิญ
ขนม
มีกรรมที่ตามมา